ก็ทำสวนแต่ว่าก็ว่างๆก็มีทำพ่อมบางเล็กน้อยก็ลูกค้าในกลุ่มในบ้านนะคะไม่มากแต่ก็พอกินพอใช้ไปวันๆ พี่ประทับใจตรงที่ว่าหนึ่งดอกเบี้ยไม่แพงแล้วก็ ขั้นแรกก็คือพนักงานน่ารักมากๆคือพี่ประทับใจตรงนั้นค่ะ เอกสารอะไรก็คือไม่ยุ่งยากมาคนค้ำก็คือไม่ต้องเอาลักทรัพย์มาแกเป็นเจ้าบ้านพี่ก็ว่าคิดว่ามันไม่ยุ่งยากอะค่ะ ก็สะดวกตรงที่ว่ามันมีหลายสาขาใกล้บ้านพี่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปสาขาใหญ่สาขาหลักพี่ก็คือจ่ายค่า บริการได้ค่ะ ใครจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะก็เข้ามาศรีสวัสดิ์ให้คำปรึกษาได้น้องๆก็เป็นกันเองกับพวกเราทุกๆคนนะคะเดือดร้อนด้านการเงินก็เป็นที่พึ่งทางนึงนะพี่คิดว่า